ขอบพระคุณมากนะครับและสวัสดีท่านคณะผู้บริหารครับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงสวัสดีสื่อมวลชนที่เคารพและทักทายทุกคนนะฮะที่กำลังชมผ่านการไลฟ์ทางแฟนเพจนะฮะของ Facebook Major Group อยู่นะครับต้อนรับเข้าสู่การเปิดตัวภาพยนตร์ Live Action ฟอร์มยักษ์แห่งปีครับซึ่งต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนรอคอยอย่างแน่นอนฮะตื่นตาตื่นใจพร้อมที่จะลงไปเที่ยวในโลกมหาสมุทรของเรานะครับนี่คือการเปิดตัว Disney The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย สวัสดีครับโอ้ยขนลุกขนลุกมากๆเลยนะฮะตอน
หนาวหนาวหนาวเหรอคะ
เพลงเพราะ พี่ลุลาครับผมนะครับน้องNuNewแล้วก็พี่ลูกหว้าพิจิกานะครับทั้งสามท่านนะฮะ Part of Your World เมื่อกี้มีแบบประสานเสียงด้วยอ่ะชอบมากเลยดีงามมากๆเลยนะฮะในแบบฉบับของทั้งสามคนเลยครับและแน่นอนใครที่อยากจะฟังนะฮะเป็น Original Motion Picture Soundtrack ทั้งอัลบั้มนะฮะของ Disney's The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยทั้งในเวอร์ชันของภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับสามารถเข้าไปได้เลยนะฮะในช่องทาง YouTube Spotify Apple Music ของ Universal Music นั่นเองทุกช่องทางไปฟังได้หมดเลยนะสามคนต้องถามความรู้สึกก่อนเลยนะฮะว่ามาอยู่งานของเรากับการเปิดตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ Disney's The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยได้กลับมาในครั้งนี้ครับพี่ลุลาครับ
โหมันมันมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ของหญิงและชายแบบช่วงเด็กๆอ่ะเป็นความฝันเป็นจินตนาการ คือบางทีเราโตโตขึ้นมาเป็นแบบดีไซเนอร์หรือเป็นนักร้องอะไรเงี้ยหนึ่งในพื้นฐานที่ทำให้เราเกิดจินตนาการมากๆก็คือภาพยนตร์จากดิสนีย์นะคะและแน่นอน
ใช่
Little Mermaid เป็นหนึ่งในในแบบการ์ตูนที่เราชอบตลอดกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาครั้งนี้ก็เฝ้ารอ
ครับ
อยากจะดูว่าผ่านไป สามสิบสี่ สามสิบสี่ ปีแล้ว
สามสี่ปีใช่
ใช่คือบริบทมันก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีเราก็เปลี่ยนไปและแน่นอนคือมันมันมีเขาเรียกอะไรเหมือนปรัชญาหรือว่าความคิดที่เติบโตขึ้นมาตามกาลเวลาว่าเราทุกคนสามารถเป็นเจ้าหญิงได้ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอยู่ในเพศอยู่ในวัยอะไรเราทุกคน deserve to be princess เลย
ว้าวปรบมือสักครั้งให้กับคำตอบของเธอนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณสามารถเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ได้นะฮะคำตอบพี่ลุลานี่เป็นเจ้าหญิงไปแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะสุดยอดสถาปนาตัวเองเรียบร้อย
ตอนนี้รู้สึกเหมือนประกวดนางงามอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs> ลุลาจากประเทศไทยนะNuNewล่ะครับเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงกับการมาครั้งนี้ครับ
ครับ ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าดูตั้งแต่เด็กแล้วถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ทัน เกิดไม่ทันปีหนึ่งหนึ่งเก้าแปด
สะเทือนใจ
สะเทือนใจเพราะว่าเกิดทันทั้งคู่เลยนะคะ
เก้า
เหมือนกันครับผมอ่ะแต่ว่ายังไงเราเราได้รู้ถึงบทบาทความเป็น
ครับ
legend ความเป็นตำนานของเรื่องนี้
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อนๆรอบตัวก็ดูกันเยอะมากๆแล้วแบบช่วงมหาลัยเงี้ยครับเพื่อนเขายังชอบมาร้องเพลงเพลงเนี้ย
อืม
อยู่ในกลุ่มกันอยู่เลยครับใช่แล้วแบบวันนี้ก็คือตั้งหน้าตั้งตารอแบบ
ใช่
live action มากๆครับว่าจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนครับ
แน่นอนว่าเพลงนี้ต้องเป็นเพลงในดวงใจผมเห็นคุณ cover ด้วย
ใช่ครับเพิ่งจะเพิ่งจะ
เพราะมาก
cover ไปเลยครับล่าสุด
ๆนะครับสวยงามจริงๆฮะพี่ลูกอ่าพี่ลูกว่าล่ะครับเป็นยังไงบ้างครั้งนี้ครับความรู้สึก
คือต้องเรียกว่า เราเติบโตมากับดิสนีย์จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่คุณแม่ให้ดูก็เป็นดิสนีย์
อ้าว
ใช่เรื่องแรกตอนประมาณ ห้าหก ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นมันเหมือนแบบเป็นการเติบโตแล้วโดยเฉพาะอย่าง
ครับ
Little Mermaid เนี่ยมันมีความเป็นการ์ตูนที่เป็น musical ซึ่งมัน
อืม
inspire
ใช่
แล้วก็มันรู้สึกว่าอย่างทุกวันนี้ที่เราที่เราเติบโตมาแล้วเราแบบเล่นละครเวทีละครเพลงหรือต่างๆเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตของเราก็เลยรู้สึกแบบประทับใจมากนะคะสำหรับ เอ่อ The Little Mermaid แล้วก็ยิ่งในครั้งนี้มาเป็นแบบ Live Action ลูกว่าได้ดูตัวอย่างแล้ว มันใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปอ่ะมันมันใส่แบบ
อ้าว
ไอเดียต่างๆที่ มันเป็นจินตนาการอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอมาอยู่ในแบบคนเนี่ยมันรู้สึกมันมีความเป็นมนุษย์ฉะนั้นน่ะเราอยากจะดูมากๆเลยว่าเขาจะผสมเรื่องราวนิยายกับความเป็นมนุษย์น่ะอย่างไร
ครับ
ก็เลยรอมากๆเลยค่ะดีใจที่จะได้ดูแล้วค่ะ
ว้า ว โอ้โหตอบดีรับมงไปอีกคนหนึ่งครับผมโอ้โหน่ารักมากๆครับพี่ลูกว่าครับเห็นเลยว่าทั้งสามท่านเป็นแฟนแล้วก็เป็นครอบครัวของดิสนีย์จริงๆเพราะว่าตอบดูจากแววตานี่คืออินจริงๆเลยนะฮะไหนๆอินขนาดนี้แล้วผมอยากรู้ครับนอกจากเพลงนี้อ่ะเพลงนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วนะฮะในเรื่อง Disney's The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยของเราคุณรู้สึกว่าคุณอินกับเพลงไหนมากที่สุดถามพี่ลูกลาก่อนบ้างพี่ลูกว่าครับพี่ลูกว่าก่อน
ตายละ
<laughs>
ถ้าตอบตอนสาวกว่านี้นะคะก็จะอะไรแบบว่าใสๆแต่ตอบตอนนี้คือ Poor Unfortunate Souls
โอ้ Poor Unfortunate Soul ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเป็นเพลงของใครเหมือนกับเจ้าตัวมาเองนะฮะยืนสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
เจ้าตัวมาเองค่ะ
โอ้โห เออร์ซูล่านี่เองเพลงนี้
เออร์ซูล่าคือรู้สึกว่าเขาแบบเขามีความฟาดเขามีแบบ
ชอบ
inner มันมีความแบบเป็น musical ด้วยเป็นกึ่งพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือดูแล้วมันมากค่ะประทับใจมากค่ะ
เห็นด้วยครับเพลงนี้สุดยอดอีกเพลงหนึ่งนะครับNuNew นะครับประทับใจเพลงไหนครับ
จริงๆประทับใจทุกเพลงครับแต่ว่าถ้าเพลงโปรดที่สุดก็เป็นเพลงนี้นะครับ Part of Your World ครับ
Part of Your World
ใช่โปรดขนาดที่ก็เอาไป cover ครับ
จริงๆแล้วคุณก็ร้องได้ดีมากๆเลยถ่ายทอดแบบความรู้สึกชอบแบบออกมาได้เต็มที่มากๆนะฮะ Part of Your World นะ
ใช่ ครับ ครับ
พี่ลุลาล่ะครับ
ค่ะ อันนี้ออกแนวเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ซนๆนิดนึงชอบ Kiss the Girl ค่ะ
อ๋อ
Kiss the Girl เพราะว่าอยากจูบผู้ชาย
อันนี้ คำตอบส่วนตัวดีนะครับชอบจังเลย
ไม่จริงๆ คือ part ดนตรีของ Kiss the Girl มันน่ารักมาก มันมี percussion มันมีแบบว่าเครื่องดนตรีแปลกๆ
อ่าใช่ใช่
เข้ามาเยอะ มีความแบบคนผิวสี มีความเรเก้ มีความสกาอะไรเงี้ยเราเลยฟังตอนนั้นฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ดนตรีทั่วไปอะมันมีความพิเศษ
อ่า
แล้วก็
ครับ
ฟังแล้วก็ติดมาจนถึงทุกวันนี้อะค่ะ
ใช่ไหมจริงชาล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 าดาดาโอ้โหสุดยอดจริงเพลงนี้น่ารักมากนะฮะผมชอบ
ใช่ ใช่ น่ารัก น่ารักค่ะ
Under the Sea
อ่า
อ่า ครบเลยนะฮะอันนี้ก็คือแบบหลากหลายความเป็นเอ่อแคริบเบียนความเป็นสกาเรเก้มีหมดนะฮะ
เรื่องนี้ได้เออเพลงนี้ได้รางวัล
ออสกา
เพลง
ออสก
ร์
นำ
าร์
ยอดเยี่ยมด้วย
ใช่ครับโหสุดยอดคนนี้ประวัติเป๊ะเหมือนกันนะฮะคุณลูกว่าครับ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันครับจะบอกว่านอกจาก สามสี่ เพลงที่เราพูดไปแล้วเนี่ยนะฮะเจ้าชายอีริกนะฮะในเวอร์ชันนี้มีเพลงของเขาด้วย ใช่มีการทำเพลงขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มีอีกหลาย character ที่จะมีเพลงเพิ่มขึ้นมานะครับแต่วันนี้นะฮะต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็อิ่มเอมกับ Part of Your World ในเวอร์ชันของทั้งสามคนนะครับเพราะฉะนั้นปรบมือดังให้กับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพี่ลุลาขอบคุณNuNewและขอบคุณพี่ลูกว่าพิจิกาด้วยครับเชิญพักผ่อนก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ Enjoy กับงานของเราต่อเลยนะฮะเพราะหลังจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์จากใต้มหาสมุทรให้คุณอีกเพียบแน่นอนพูดถึงความรู้สึกพูดถึงความฝันของเธอและพูดถึงแรงบันดาลใจที่เกิดจากเจ้าหญิงแอเรียลในเวอร์ชันของเธอครับปรบมือให้กับโบกี้ไลออนครับ
สวัสดีค่ะ แฟนๆ ดิสนีย์ทุกคนโบกี้ไลออนเองนะคะ พากย์เสียงเป็นเจ้าหญิงแอเรียลใน Disney The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยค่ะ วันนี้ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะคะ ที่โบไม่สามารถไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีเรื่องนี้ได้ โบเองเป็นแฟน The Little Mermaid มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็เป็นการ์ตูนเรื่องแรกๆจากดิสนีย์ที่โบได้ดู แล้วก็เพลง Part of Your World ก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงโปรดของโบเลยค่ะ ตั้งแต่วัยเด็ก วันนี้ Disney The Little Mermaid กลับมาในแบบ Live Action คนแสดงจริง ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะได้เป็นเจ้าหญิง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าทุกคนสามารถเป็นเจ้าหญิงที่ตัวเองรักแล้วก็ใฝ่ฝันได้ ก็เป็นผลงานการพากย์เสียงเจ้าหญิงแอเรียลเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับดิสนีย์ขอฝากทุกคนไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ
และแขกคนพิเศษของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ผมขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษในค่ำคืนนี้นี่คือแฟนตัวยงของเจ้าหญิงดิสนีย์เจ้าหญิงดิสนีย์เองก็ว่าได้นะครับกรี๊ดดังๆให้กับ baifern พิมพ์ชนก ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ครับ สวัสดีครับคุณใบเฟิร์น อยู่โลกใต้มหาสมุทรใช่ไหมมันก็จะมี
ใช่ค่ะไม่เจอไม่รู้ว่าเสียงกล้องมาจากทางไหนค่ะ
มี bubble มีอะไรเยอะนิดนึงนะครับโอ้โหวันนี้คุณสวยมาก
ใช่ ขอบคุณค่ะพี่อาร์ม
สมกับที่คุณเป็นเจ้าหญิงของดิสนีย์เหมือนกัน
หนึ่งในหนึ่งใน
หนึ่งในแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามคำถามแรกเลยดีกว่า ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่เจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนกัน อยากรู้ความรู้สึกของเรานะฮะกับการที่ทางดิสนีย์ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยได้มาถึงครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับแฟนๆดิสนีย์อย่างเราเองด้วยเนาะตั้งตารอค่ะพี่อาร์มตื่นเต้นแล้วก็ใจจดใจจ่อเลยก็ว่าได้รอชมค่ะ
อืม ครับ
อย่างที่บอกว่ามันเป็นแอนิเมชันตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเก้า เนาะเราก็โตมากับ
ใช่
Little Mermaid เพราะฉะนั้นมันเต็มไปด้วยแบบความตื้นตันความคาดหวัง
ถูก
แล้วก็แน่นอนว่าเราอยากชมมากๆแล้วค่ะ
ครับผมอีก สอง วันนะ
ใช
ในทุกโรงภาพ่ยนตร์ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะฮะตื่นตาตื่นใจมากๆครับพูดถึงอีกเรื่องราวหนึ่งฮะแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็นดิสนีย์เรื่องราวของเซอร์ไพรส์เรื่องราวของความประทับใจเนี่ยมีให้คุณแน่นอนในทุกเรื่องเลย เรื่องนี้บ้างใบเฟิร์นรออะไรการตื่นตาตื่นใจหรือรอเซอร์ไพรส์อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ บรรยากาศใต้ท้องทะเล
อ่า
คิดว่าแบบจากที่ดู trailer เนาะมันต้องว้าวมากๆ แล้วก็สิ่งที่ดิสนีย์ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยคือพาเราท่องไปในโลกอีกโลกหนึ่งอะเหมือนเราหลุดไปจากโลกปัจจุบันไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย
ใช่ใช่
นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นคาดหวังแน่นอน แล้วก็เพลงเพราะๆเพลงที่พาเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งเช่นกันนะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญพากย์ไทย
อ่า
ดิสนีย์ก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นแบบซาวด์แทร็กหรือพากย์ไทยอยู่แล้ว ก็จริงๆเฟิร์นว่าไปดูทั้งสองสองภาคเลยก็
สองรอบเนาะ
ต้องเก็บเนาะ
ใช่
ใช่ต้องดูให้ครบโดยเฉพาะยิ่งดูในโรงเนี่ยมันได้บรรยากาศมากๆค่ะ ต้องแบบไม่พลาดประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในการดูในโรงนะคะทุกคน
ที่สุดเลยนะครับ จริงๆแล้วมีโอกาสได้ทำงานกับดิสนีย์มาทั้งใบเฟิร์นเองผมเองก็มีโอกาสนะฮะจะเห็นว่าทุกขั้นตอนเขาพิถีพิถันเขามีตั้งแต่จุดเริ่มต้นการ casting การมาซ้อมมาแล้วอีกโอ้โหทุกอย่างทุกขั้นตอนคือพิถีพิถันมาก
สุดๆค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นคุณภาพล้วนๆเลยนะครับ อีกสักคำถามดีกว่านะฮะอยากรู้ว่า character ไหนที่สำหรับใบเฟิร์นแล้วประทับใจเป็นพิเศษในเรื่องนี้
character ที่อยากเป็นใช่ไหมคะ มาขนาดนี้แล้วนะคะ
คุณไม่ใช่เออร์ซูล่าแน่นอนครับผมบอกเลยนะ
ก็ต้องเป็นแอเรียลค่ะแอเรียล
แน่นอนครับ
แน่นอนเขาก็เป็นผู้หญิงในอุดมคติของเราด้วยเนาะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักสดใส
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆเนาะในในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวละครที่แบบเราชื่นชอบอยู่แล้ว แล้ววันนี้มาเป็น
อืม
live action อะ
ครับ
ขนลุกนะคะ ไม่ดูไม่ได้นะคะ ทุกคน
จริงๆฮะที่สุดนะ และ message ที่เธอพูดก็บอกว่า up to date เป็นยุคนี้มากๆเลยนะ ที่พูดถึงเรื่องของความแตกต่างทุกอย่างซึ่งเธอก็คืออ้าแขนยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นโลกนางเงือกโลกมนุษย์เราอยู่ด้วยกันได้
ใช
ใช่ไหมฮะ up to date ที่สุดเลยฮะ
่
อีกสักคำถามหนึ่งครับ อยากเชิญชวนเพื่อนๆ แฟนๆดิสนีย์ให้มาชม Disney's The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยกันเต็มที่เลยครับใบเฟิร์น
ค่ะออกตัวก่อนนะคะว่าก็ทำงานกับทางดิสนีย์มาแล้วก็บอกได้เลยว่าเขาตั้งใจมากๆเนาะในทุกขั้นตอนรับรองว่าแฟนๆดิสนีย์เนี่ยไม่มีทางผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืม
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาดู Little Mermaid ในโรงภาพยนตร์กันนะคะ ทั้งสองรอบเลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่เลยนะครับ สุดยอดประสบการณ์นะฮะในทุกโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับปรบมือให้กับใบเฟิร์นอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดเลยครับ